ข่าวท้องถิ่นที่น่าสนใจประจำวันนี้ นายกพัทยาหนักใจปัญหาเร่งรัดการขุดเจาะวางระบบระบายน้ำบริเวณถนนหลายสายระบุรัฐออกกฎหมายเยียวยาทำโครงการล่าช้า สมาคม PBTA เร่งประสานหน่วยงานหาแนวทางลดภาระค่าใช้จ่ายให้นักท่องเที่ยวอินเดียหลังสาธารณสุขอินเดียประกาศเข้มมาตรการโควิด -19 ก่อนเข้าประเทศส่งผลกระทบนักท่องเที่ยวลดลงอย่างต่อเนื่อง จากนี้ไปเชิญพบกับรายละเอียดของข่าว
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของการรายงานข่าวท้องถิ่นประจำวันจากทีมข่าว Sophoncabletv นะคะ
ครับ
วันนี้ค่ะรับหน้าที่โดยเราสองคนคุณยุคนธรรื่นภาคพักและดิฉันเกษรเมืองเกษมค่ะ
ครับเรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับกับทางด้านของความรู้สึกความหนักใจของนายกเมืองพัทยานะครับ
ค่ะ
ที่ออกมาพูดถึงเรื่องราวของความหนักใจก็คือปัญหาการขุดเจาะวางระบบระบายน้ำบนถนนหลายสายนะครับเพราะว่ารัฐนั้นได้ออกกฎหมายเยียวยานะครับให้กับผู้รับเหมานะครับก็เลยทำให้โครงการนั้นล่าช้าครับนายประเมศ งามพิเชษฐ์นายกเมืองพัทยาเปิดเผยถึงปัญหาการขุดเจาะผิวจราจรและถนนในเขตเมืองพัทยาว่าหลังได้รับการเลือกตั้งเข้ามาทำงานก็ได้มีการประสานพูดคุยนะครับกับผู้รับเหมาในโครงการต่างๆของเมืองพัทยาพร้อมมอบหมายให้นายมาโนชหนองใหญ่รองนายกเมืองพัทยาเข้ามากำกับดูแลเพราะที่ผ่านมาทราบว่าปัญหาของโครงการที่ไม่แล้วเสร็จตามเวลาที่กฎหมายกำหนดมีผลพวงมาจากการแพร่ระบาดก็คือโรคโควิด -19 ซึ่งทางภาครัฐได้ผ่อนผันเรื่องของการขยายระยะเวลาของการก่อสร้างออกไปโดยไม่ต้องเสียค่าปรับทำให้แผนงานล่าช้าออกไปนะครับอาทิถนนเทพประสิทธิ์ซึ่งตั้งแต่เข้ามาทำงานนะครับก็มีปัญหามาโดยตลอดและไม่สามารถทำให้โครงการสำเร็จตามกำหนดได้ปัจจุบันผู้บริหารเมืองพัทยาต้องการให้ผู้รับเหมาเปิดถนนทั้งสองข้างถนนเพื่อวางท่อระบายน้ำขนาด 1.8 เมตรแต่หลังจากมีการเปิดผิวจราจรนะครับขึ้นมาก็พบว่ามีท่อน้ำของการประปาส่วนภูมิภาคเมืองพัทยาจึงต้องจัดทำหนังสือเพื่อขอความร่วมมือไปยังการประปาส่วนภูมิภาคเพื่อให้ขยับแนวท่อออกแต่ด้วยเป็นโครงการเร่งด่วนนะครับแล้วก็ทางการประปายังไม่มีงบประมาณที่จะรื้อถอนจึงก่อให้เกิดความล่าช้าในเรื่องของการคืนผิวจราจรดังเดิมซึ่งแม้ว่าเมืองพัทยานะครับจะได้กำชับเร่งรัดงานอย่างใดและผู้รับเหมาก็ได้รับปากว่าจะรีบทำให้แล้วเสร็จพร้อมกับปูแอสฟัลติกนะครับแต่ก็ไม่สามารถดำเนินการได้ อย่างไรก็ตามครับในอนาคตเมืองพัทยาจะมีการเจรจาและพูดคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ว่าต่อไปนี้ในการทำ TOR ก็จะมีข้อบังคับ อยากให้ทำเหมือนกรุงเทพมหานคร เพราะพัทยานะครับเป็นเมืองเศรษฐกิจ การที่จะมีผู้รับจ้างทำถนนต่างๆนะครับต้องคำนึงถึงมาตรการความปลอดภัย ให้เกิดความปลอดภัยและเกิดปัญหากับประชาชนให้น้อยที่สุดด้วย
ส่วนข่าวนี้นะคะคุณผู้ชมคะหลังจากที่สถานการณ์ทางด้านการท่องเที่ยวมันเริ่มจะดีขึ้นนะคะวิกฤตโควิด -19 คลี่คลายลงไปค่อนข้างเยอะแล้ว
ครับ อะฮะ
ตอนนี้ก็มีอีกหนึ่งวิกฤตค่ะคุณผู้ชมคะในส่วนของทางด้านสมาคมโรงแรมนะคะโดยทางด้านท่านนายกเนี่ย
ครับ
ท่านออกมาเปิดเผยนะคะว่าสถานประกอบการโรงแรมแล้วก็ธุรกิจท่องเที่ยวภายในเขตพื้นที่เมืองพัทยาของเรานะคะตอนนี้ประสบกับปัญหาขาดแคลนแรงงานด้านการบริการ
อืม
อย่างหนักเลยนะคะหลังจากที่ท่องเที่ยวเริ่มที่จะฟื้นตัวเดี๋ยวรายละเอียดเรื่องนี้เป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันในข่าวนี้ค่ะ นายสรรเพชร ศุภบวรเสถียรนายกสมาคมโรงแรมไทยภาคตะวันออกเปิดเผยว่าขณะนี้นะคะสถานประกอบการภาคการท่องเที่ยวและโรงแรมในพื้นที่เมืองพัทยาประสบปัญหาการขาดแคลนแรงงานด้านการบริการเป็นอย่างมากค่ะ ซึ่งตั้งแต่สถานการณ์โควิด -19 ระบาดแรงงานภาคบริการหลายชีวิตกลับภูมิลำเนาและเมื่อสถานการณ์ท่องเที่ยวเริ่มดีขึ้นหลังโควิด -19 ก็พบว่าแรงงานภาคบริการกลับมาประกอบอาชีพเพียง 20% และอีก 30% นะคะมีการเปลี่ยนอาชีพและก็มีบางส่วนนะคะเกษียณอายุงานไปโดยธรรมชาติซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่แรงงานภาคบริการไม่กลับมาประกอบวิชาชีพดังเดิมค่ะทำให้ปัจจุบันนี้สถานประกอบการโรงแรมและธุรกิจด้านการท่องเที่ยวประสบปัญหาขาดแคลนแรงงานภาคบริการเป็นอย่างมาก ส่วนแรงงานที่จบใหม่นะคะที่จะมาเติมเต็มในส่วนนี้เนื่องจากโลกปัจจุบันและเทรนด์ของคนรุ่นใหม่ที่เปลี่ยนไปทำให้การผลิตบุคลากรที่จะมาเสริมทัพในการให้บริการนั้นมีแนวคิดที่เปลี่ยนไปค่ะเด็กรุ่นใหม่นะคะหากจะทำงานโรงแรมก็จะเน้นเรื่องของ service charge เป็นหลักซึ่งจะไม่เหมือนคนสมัยก่อนที่ทำงานภาคบริการด้วยความรักในวิชาชีพ ซึ่งปัจจุบันนะคะไทยมีแรงงานภาคบริการอยู่2แบบค่ะคือคนที่มีทักษะที่ดีและเก่งเลยและอีกแบบนะคะคือจะเก่งเฉพาะทางค่อนข้างมากค่ะโดยประเทศไทยนะคะที่ผ่านมาจะขายการบริการจากความเป็นไทยที่สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวทำให้ได้เปรียบในเรื่องของการบริการและเป็นสิ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวแต่ปัจจุบันนะคะทักษะด้านนี้เริ่มลดลงและมีคนรักทักษะด้านนี้น้อยลงค่ะอาจจะด้วยมีวิชาชีพสาขาอื่นให้เลือกมากขึ้นทั้งที่ทำให้คนโรงแรมนะคะต้องมีการปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานปรับเปลี่ยนองค์กรค่ะเช่นหลังจากโควิด -19 พนักงาน1คนต้องทำงานหลายหน้าที่และต้องอยู่ในช่วงวัยที่พร้อมที่จะปรับและทำงานหนักได้ด้วยตำแหน่งบางตำแหน่งนะคะยังคงต้องอาศัยทักษะด้านความซื่อตรง แม้ว่าจะมีการนำเทคโนโลยี AI เข้ามาช่วย แต่ว่างานบางส่วนบางอย่างในสถานประกอบการโรงแรมนะคะ ก็จะต้องใช้บุคลากรในการวางคอนแทคซึ่งไม่สามารถใช้เครื่องมือหรือว่าเทคโนโลยีเข้ามาช่วยได้ค่ะ นายสรรเพชญนะคะเปิดเผยต่อด้วยค่ะว่าปัจจุบันนี้สถานประกอบการโรงแรมยังมีความต้องการแรงงานที่จะทำงานประจำแต่ด้วยหลายๆองค์กรค่อยๆทยอยเปิดอีกทั้งธุรกิจนะคะกลับมาเปิดยังไม่เต็ม 100% ค่ะและพนักงานที่คิดว่าธุรกิจท่องเที่ยวยังไม่กลับมา 100% กับการเสี่ยงที่จะกลับมาทำงานซึ่งก็ยังมีหลายปัจจัยที่ทำให้ภาคท่องเที่ยวขาดแคลนแรงงานทั้งตัวพนักงานเองนะคะที่ยังไม่เชื่อมั่นในการกลับมาทำงานด้านการบริการท่องเที่ยวผู้ประกอบการก็ยังไม่มีการจ้างงานเต็มอัตรา 100% ด้วยยังไม่สามารถแบกรับภาระค่าใช้จ่ายได้เนื่องจากตลาดนักท่องเที่ยวนะคะไม่ได้รองรับตลอด 7 วันทำให้ในเบื้องต้นนี้มีการเปิดรับสมัครพนักงานประจำบางส่วนและพนักงานพาร์ทไทม์ค่ะแต่ว่าพนักงานพาร์ทไทม์นะคะยังให้บริการลูกค้าไม่ได้เหมือนพนักงานประจำทั้งนี้นะคะที่ผ่านมาสมาคมโรงแรมไทยภาคตะวันออกได้มีการพัฒนาและสร้างทักษะให้กับแรงงานมาอย่างต่อเนื่องเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับการบริการสร้างความประทับใจนะคะให้กับลูกค้าและนักท่องเที่ยวสำหรับปัญหาการขาดแคลนแรงงานที่สถานประกอบการและภาคท่องเที่ยวได้รับผลกระทบนะคะในขณะนี้ก็มีหลายหน่วยงานของภาครัฐเข้ามาช่วยเหลือดูแลในการช่วยผู้ประกอบการค่ะแต่ว่าปัจจัยหลักนะคะก็จะอยู่ที่ตัวบุคคลแม้ปัญหาการขาดแคลนแรงงานภาคบริการจะมีมากแต่ก็พบว่าคนตกงานก็มีมากด้วยเช่นกันด้วยมีหลากหลายอาชีพนะคะที่ทำให้คนจบใหม่ยังไม่ตัดสินใจที่จะทำงานค่ะบางคนนะคะก็อยากจะประกอบธุรกิจส่วนตัวอย่างไรก็ตามเมื่อทุกอย่างยังไม่มั่นคงจึงทำให้การตัดสินใจต้องใช้ในหลายปัจจัยมาประกอบค่ะ
จากทางด้านของสมาคมโรงแรมไทยภาคตะวันออกที่มีปัญหาเรื่องของบุคลากรนะครับนะฮะอันนี้ก็เช่นกันครับกับทางสมาคมนักธุรกิจและการท่องเที่ยวเมืองพัทยานะครับก็ออกมาบอกกล่าวเช่นกันนะครับถึงเรื่องราวของ
ใช่ ค่ะ
ที่มีผลกระทบต่อนักท่องเที่ยวชาวอินเดียนะครับนะฮะที่ทางด้านของสาธารณสุขของอินเดียนะครับได้มีการออกประกาศนะครับว่าคนของเขานะครับที่จะออกมาเดินทางเที่ยวที่เมืองไทยนะครับต้องมีการตรวจ
อืม
RT-PCR กันทุกๆคนเลยทีเดียวนะครับเรื่องนี้ครับทำให้ค่าใช้จ่ายนั้นค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ทำให้นักท่องเที่ยวชาวอินเดียเองนะครับก็มีการลดปริมาณลงนะครับเนื่องจากว่ามีการใช้จ่ายที่สูงขึ้นนั่นเองนะครับก็ทางด้านของสมาคมนักธุรกิจและการท่องเที่ยวเมืองพัทยาครับก็มีการประสานกับหน่วยงานของรัฐนะครับเร่งหาแนวทางในการลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับนักท่องเที่ยวชาวอินเดียครับเพราะว่าตอนนี้มีผลกระทบต่อการท่องเที่ยวมากเลยทีเดียวครับ
ค่ะ
นายบุญอนันต์พัฒนศิลป์นายกสมาคมนักธุรกิจและการท่องเที่ยวเมืองพัทยาเปิดเผยถึงแนวทางแก้ไขปัญหาผลกระทบจากนโยบายเข้มมาตรการโควิด -19 ของสาธารณสุขอินเดียนะครับว่าหลังจากนโยบายกระทรวงสาธารณสุขอินเดียประกาศให้ผู้เดินทางจีนฮ่องกงญี่ปุ่นเกาหลีใต้สิงคโปร์และไทยต้องแสดงผลตรวจโควิด -19 แบบ RT-PCR เป็นลบก่อนเดินทางเข้าประเทศโดยเริ่มมีผลบังคับตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ 1 มกราคมที่ผ่านมาทำให้ยอดจองห้องพักในกลุ่มผู้ประกอบการตลาดนักท่องเที่ยวอินเดียลดลงอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งขณะนี้ภาคเอกชนนะครับจึงเร่งหาแนวทางและอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวอินเดียด้วยการประสานโรงพยาบาลบางละมุงในการลดค่าใช้จ่ายการตรวจ RT-PCR ให้กับนักท่องเที่ยวอินเดียได้อย่างไรบ้าง อีกทั้งให้โรงพยาบาลบางละมุงนะครับประสานงานในการตรวจ RT-PCR ให้กับนักท่องเที่ยวอินเดียให้สามารถ walk-in เข้าตรวจได้ง่ายยิ่งขึ้นเพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางให้กับนักท่องเที่ยวซึ่งจากการประสานงานกับโรงพยาบาลบางละมุงก็พบว่าหากมีจำนวนมากที่จะเข้าตรวจ RT-PCR นะครับก็จะทำให้ค่าใช้จ่ายในการตรวจลดลงเนื่องจากค่าใช้จ่ายในการตรวจ RT-PCR ในประเทศไทยอยู่ที่หลักพันส่วนค่าใช้จ่ายในการตรวจ RT-PCR ที่ประเทศอินเดียนะครับอยู่ที่หลักร้อยเท่านั้นทั้งนี้ครับภาคเอกชนก็พยายามหาแนวทางในการช่วยแบ่งเบาภาระนักท่องเที่ยวในส่วนนี้ให้ลดลงมากที่สุดเพื่อเป็นการกระตุ้นการตัดสินใจนักท่องเที่ยวอินเดียเดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยต่อเนื่องต่อไป นอกจากนี้นะครับจะมีการประสานขอความร่วมมือกับศูนย์การค้าในการจัดสถานที่การจัดตรวจ RT-PCR เพื่อเพิ่มความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวส่วนผลการตรวจ RT-PCR นั้นนะครับอยากจะให้เป็นผลดิจิทัลเพื่อความสะดวกในการใช้ผลตรวจไปโชว์กับประเทศปลายทางได้ นายบุญอนันต์เปิดเผยต่ออีกว่ายังได้เร่งหาแนวทางรองรับหากนักท่องเที่ยวมีผลเป็นบวกนะครับโดยจะมีการหารือร่วมกับภาคเอกชนในการประชุมสมาคมนักธุรกิจและการท่องเที่ยวเมืองพัทยาในวันที่ 11 มกราคม 2566 นี้ซึ่งเบื้องต้นอาจจะเป็นแนวทางที่ให้นักท่องเที่ยวทำประกันการเดินทางเอาไว้โดยให้ครอบคลุมถึงค่าที่พักหลังตรวจ RT-PCR แล้วผลเป็นบวกรวมถึงประกันครอบคลุมตั๋วเครื่องบินนะครับการเดินทางเอาไว้เมื่อจะต้องเดินทางกลับเพื่อหาทางออกให้นักท่องเที่ยวอินเดียที่เดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยแล้วเมื่อจะเดินทางกลับผลเป็นบวกและไม่สามารถเข้าประเทศปลายทางได้ซึ่งแนวทางเหล่านี้ถือเป็นการสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยวในเมืองพัทยาและอยากจะกลับมาท่องเที่ยวอีกครั้งในอนาคต
ส่วนข่าวนี้นะคะอำเภอบางละมุงค่ะได้จัดการประชุมหัวหน้าส่วนราชการนะคะซึ่งพร้อมกันนี้ก็ได้มีการเชิญชวนทุกภาคส่วนนะคะเข้าร่วมโครงการบรรพชาอุปสมบท 99 รูปด้วยค่ะณ ศาลาประชาคมที่ว่าการอำเภอบางละมุงนายพิสิทธิ์สวัสดิสิรินุกูลนายอำเภอบางละมุงได้เป็นประธานการประชุมหัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอบางละมุงครั้งที่ 1/2566 ค่ะ ทั้งนี้นะคะประธานในที่ประชุมได้เชิญชวนสมัครเข้าร่วมโครงการบรรพชาอุปสมบท 99 รูปถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาเป็นเวลา 15 วัน ทั้งนี้นะคะในส่วนของข้าราชการพนักงานราชการลูกจ้างประจำลูกจ้างชั่วคราวของส่วนราชการหน่วยงานของรัฐและพนักงานรัฐวิสาหกิจสามารถลาเพื่อเข้าร่วมโครงการดังกล่าวได้โดยไม่ถือเป็นวันลาและได้รับเงินเดือนตามปกติค่ะ โดยจังหวัดชลบุรีจะเริ่มพิธีปลงผมในวันจันทร์ที่ 9 มกราคม 2566 ณ สถานปฏิบัติธรรมธรรมประทีปอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี ซึ่งพร้อมกันนี้นะคะยังได้รณรงค์เชิญชวนให้ประชาชนเข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด -19 เข็มกระตุ้นเพื่อลดความรุนแรงการเจ็บป่วยและเสียชีวิตด้วยโรคติดเชื้อโควิด -19 ในประเทศไทยซึ่งยังมีความจำเป็นนะคะที่จะต้องให้วัคซีนโควิด -19 เข็มกระตุ้นอย่างครอบคลุมแก่ประชาชนกลุ่มเป้าหมายในระยะนี้เพื่อให้มีระดับภูมิคุ้มกันที่สูงเพียงพอต่อการป้องกันโรค โดยการรณรงค์ฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นจะมีไปอีก 6 เดือนนะคะและขอความร่วมมือประชาชนให้ช่วยกันประชาสัมพันธ์เชิญชวนการเข้ารับวัคซีนเข็มกระตุ้นณหน่วยงานบริการผ่านทางช่องทางการสื่อสารที่มีนะคะเช่นหอกระจายข่าววิทยุชุมชนเพื่อให้ประชาชนนั้นได้รับวัคซีนเข็มกระตุ้นอย่างครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมายและลดการป่วยรุนแรงสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างปกติค่ะ
ทางด้านของเทศบาลเมืองหนองปรือนะครับก็มีการปิดศูนย์นะครับในเรื่องราวของศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนนนะครับในช่วงของเทศกาลปีใหม่นั่นเองนะครับแล้วก็จุดบริการนะครับก็พบว่าสามารถช่วยเหลือนะครับผู้ที่ประสบเหตุในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีครับ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับที่บริเวณแยกมิตรกมลนายวินัย อิพิทักษ์นายกเทศมนตรีเมืองหนองปรือเป็นประธานในการปิดศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่และจุดบริการประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ 29 ธันวาคม 2565 ถึงวันที่ 4 มกราคม 2566 รวม 7 วันโดยศูนย์บริการดังกล่าวนะครับเกิดขึ้นตามนโยบายของภาครัฐในการดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวและประชาชนในพื้นที่ในช่วงเทศกาลปีใหม่ โดยตลอดระยะเวลาในการปฏิบัติงานนะครับได้รับความร่วมมือจากหลายหน่วยงานในการร่วมปฏิบัติงานอาทิสถานีตำรวจภูธรหนองปรืออปพรเทศบาลเมืองหนองปรือเจ้าหน้าที่เทศกิจแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยได้ร่วมกันออกหน่วยปฏิบัติการหรือว่าปฏิบัติภารกิจกันอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลาในการปฏิบัติหน้าที่นะครับสามารถสรุปสถิติการเกิดอุบัติเหตุในพื้นที่ได้ดังนี้ครับ 1. อุบัติเหตุรถจักรยานยนต์นะครับชนท้ายรถกระบะบริเวณใกล้เคียงกับมิตรกมลณจุดบริการประชาชนมีผู้ได้รับบาดเจ็บขาหักผิดรูป1ราย 2. อุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกับรถจักรยานยนต์นะครับบริเวณหน้าโรงไฟฟ้าย่อยมีผู้บาดเจ็บ2รายในวันที่30 ธันวาคม 2565 นายวินัยอิมพิทักษ์นายกเทศมนตรีเมืองหนองปรือกล่าวว่าต้องขอขอบคุณทุกหน่วยงานที่เสียสละเวลาในการร่วมกันออกมาปฏิบัติหน้าที่ในการดูแลความเรียบร้อยและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนรวมถึงนักท่องเที่ยวซึ่งที่ผ่านมาพบว่าในการออกหน่วยบริการประชาชนในแต่ละวันนะครับมีเจ้าหน้าที่ร่วมออกปฏิบัติหน้าที่กันอย่างเต็มกำลังสร้างความอุ่นใจให้แก่ประชาชนเป็นอย่างมากซึ่งในส่วนของเทศบาลเมืองหนองปรือเองก็ต้องขอขอบคุณทุกหน่วยงานที่ให้ความร่วมมือในการร่วมกันออกหน่วยบริการประชาชนร่วมกันในปีนี้และหวังว่าในปี 2567 จะได้รับความร่วมมือจากทุกหน่วยงานเช่นนี้ต่อไป
ต่อที่การลงพื้นที่นะคะของทางด้านท่านผู้บริหารเมืองพัทยากันบ้างนะคะล่าสุดนี้ก็ไปเยี่ยมเยียนค่ะในส่วนของผู้ป่วยติดเตียงนะคะทำการมอบผ้าอ้อมผู้ใหญ่สำเร็จรูปทางนี้เพื่อเป็นการยกระดับนะคะในส่วนของคุณภาพชีวิตในโครงการสนับสนุนผ้าอ้อมผู้ใหญ่ประจำปี 2566 ซึ่งบรรยากาศนั้นนะคะก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นค่ะ นายกฤษณะบุญสวัสดิ์รองนายกเมืองพัทยาพร้อมด้วยผู้ช่วยเลขานุการนายกเมืองพัทยาและสมาชิกสภาเมืองพัทยาเขต 3 ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนผู้ป่วยนะคะและมอบผ้าอ้อมผู้ใหญ่สำเร็จรูปสำหรับบุคคลที่มีภาวะพึ่งพิงและบุคคลที่มีปัญหาการกลั้นปัสสาวะหรืออุจจาระไม่ได้ประจำปี 2566 ค่ะ โดยมีคณะกรรมการบริหารศูนย์สร้างเสริมสุขภาวะผู้สูงอายุเมืองพัทยาเจ้าหน้าที่สำนักสาธารณสุข Care Manager และ Caregiver เมืองพัทยาร่วมลงพื้นที่ โดยในวันนี้นะคะจะเป็นการเยี่ยมผู้ป่วยจำนวน 5 รายด้วยกันประกอบด้วยนางอัญชันหมอยาดีอายุ 84 ปีอยู่สุขุมวิท 50 นะคะใกล้บ้านประธานชุมชนเทพประสิทธิ์นางยุพานาคนาวาอายุ 54 ปีอยู่พัทยาใต้ซอย 24 ตรงข้ามไวกิ้งรีสอร์ทนางอนุชพลรัตน์อายุ 65 ปีอยู่พัทยาใต้ซอย 9 นางลัดดาวันยุทธนาสิริกุลอายุ 67 ปีค่ะอยู่ตรงข้ามร้านอเมซอนสาย 3 และนางบุญส่งเขี้ยวเสงอายุ 76 ปีอยู่ซอยเฉลิมพระเกียรติ 12 ตรงข้ามที่ทำการชุมชนชุมสาย โดยนายกฤษณะบุญสวรรค์รองนายกเมืองพัทยานะคะกล่าวว่าสำหรับโครงการสนับสนุนผ้าอ้อมผู้ใหญ่ให้กับผู้ป่วยติดเตียงและผู้สูงอายุเป็นโครงการหลักประกันสุขภาพของสำนักงานสาธารณสุขเมืองพัทยาค่ะซึ่งเป็นโครงการที่ช่วยเหลือบุคคลที่มีภาวะพึ่งพิงและบุคคลที่มีปัญหาการกลั้นปัสสาวะหรืออุจจาระไม่ได้โดยเมืองพัทยานะคะก็จะมีการจัดส่งเจ้าหน้าที่ไปประเมินผู้ป่วยว่ามีความต้องการในด้านใดบ้างค่ะซึ่งผู้ป่วยนะคะที่ต้องการความช่วยเหลือก็สามารถประสานงานมาได้ที่เมืองพัทยาประธานชุมชนหรือว่าสมาชิกสภาเมืองพัทยานะคะหรือว่าจะโทรมาที่ call center 1337 ก็ได้ค่ะทางนี้นะคะเพื่อที่จะประเมินแล้วผ่านเกณฑ์ทางเมืองพัทยาก็จะให้การช่วยเหลือแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นการมอบผ้าอ้อมผู้ใหญ่ซึ่งปัจจุบันนะคะมีผู้ป่วยที่เข้าเกณฑ์แล้ว52ครอบครัวสำหรับโครงการดังกล่าวนี้มีการดำเนินการมาตั้งแต่อดีตนายกอิทธิพลคุณปลื้มเป็นนายกเมืองพัทยาค่ะ
มาดูการรณรงค์นะครับในการฉีดวัคซีนโควิด -19 เข็มกระตุ้นนะครับก็ทางด้านของเมืองพัทยานะครับเดินหน้ารณรงค์ครับแล้วก็บอกว่าอย่างน้อยนะครับคนละ4เข็มเพื่อเป็นการเพิ่มภูมิคุ้มกันเพิ่มความปลอดภัยนั่นเองครับ นายกฤษณะบุญสวัสดิ์รองนายกเมืองพัทยาเปิดเผยถึงสถานการณ์โควิด -19 ของจังหวัดชลบุรีนะครับว่าขณะนี้มีผู้ป่วยติดเชื้อจำนวน 2,086 รายเสียชีวิต 4 รายถึงแม้จะมีแนวโน้มลดลงแต่การ์ดอย่าตกควรได้รับวัคซีนเข็มกระตุ้นตามนโยบายของรัฐบาลนะครับที่รณรงค์ให้ประเทศไทยฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นเข็ม 3 และเข็ม 4 เพื่อความปลอดภัยของตัวเองและสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวจีนที่จะหลั่งไหลเข้ามาเมืองพัทยาเป็นจำนวนมากในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับในส่วนของเมืองพัทยามีการรณรงค์ให้ฉีดวัคซีนโควิด -19 ที่โรงพยาบาลเมืองพัทยาทุกวันศุกร์ในเวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาส่วนผู้ที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะครับในกลุ่ม 608 เมืองพัทยาก็มีบริการฉีดวัคซีนให้ถึงบ้านโดยสามารถโทรศัพท์ประสานได้ที่เบอร์หมายเลข 038 103 900 มีวัคซีนให้เลือก 3 ชนิดครับก็คือไฟเซอร์ แอสตราเซเนกาและซิโนฟาร์มนะครับสำหรับผู้ที่จะไปรับวัคซีนให้ดื่มน้ำมากๆพร้อมกับเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนไปแสดงต่อเจ้าหน้าที่ส่วนผู้ที่เคยติดเชื้อโควิด -19 ภายใน 1 เดือนหลังจากหายจากโควิด -19 สามารถฉีดวัคซีนได้ทันทีเพื่อกระตุ้นระดับภูมิต้านทานให้สูงขึ้นก็พบว่าจะมีระดับภูมิต้านทานสูงกว่าผู้ที่ไม่เคยติดเชื้อมาก่อน
ครับ ในส่วนของการรณรงค์ของเมืองพัทยานะครับ สามารถฉีดได้ที่วัคซีนได้ที่โรงพยาบาลเมืองพัทยานะครับ ก็อยากจะรณรงค์ให้ ประชาชนชาวพัทยานะครับผมได้ไปฉีดวัคซีนเพื่อเป็นการต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวจีนซึ่งจะหลั่งไหลเข้ามาในเมืองพัทยาเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งวัคซีนในขณะนี้ก็มีให้เลือกนะครับอยู่ที่เมืองโรงพยาบาลพัทยา 3 ชนิดนะครับก็คือมีไฟเซอร์แอสตราเซเนกานะครับแล้วก็เป็นซิโนฟาร์มนะครับแล้วก็ถ้าท่านอยากจะไปฉีดวัคซีนนะครับเตรียมตัวก็คือดื่มน้ำให้เพียงพอนะครับเอกสารนั้นก็คือนำบัตรประชาชนติดตัวไปด้วยเพียงอย่างเดียวนะครับและผู้ที่ติดโควิดนั้นนะครับหลังจากติดโควิดแล้วหากต้องการจะรับวัคซีนนะครับก็ต้องรอ ซึ่งในขณะนี้นั้นทางสาธารณสุขจังหวัดนะครับได้ต้องรอคือ1เดือนนะครับจากที่3เดือนลดเพียงเหลือ1เดือนเท่านั้นนะครับผมครับก็อยากจะให้ทุกท่านนะครับมาฉีดวัคซีนกัน เยอะๆนะครับเพื่อป้องกันตัวท่านเองแล้วก็เป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวที่จะมาท่องเที่ยวในเมืองพัทยาด้วยครับผม
มาต่อที่ข่าวการแข่งขันกีฬากันบ้างนะคะล่าสุดนี้ได้มีการระเบิดศึกการแข่งขันกีฬามินิวอลเลย์บอลรากหญ้าสู่ความเป็นเลิศค่ะในรุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีนะคะในรอบคัดเลือกตัวแทนภาคตะวันออกภาคนครหลวงประจำปี 2566 ค่ะซึ่งพร้อมกันนี้นะคะก็จะเฟ้นหาตัวแทนในการแข่งขันระดับประเทศที่จังหวัดสงขลาค่ะ วันนี้ที่โรงเรียนเมืองพัทยา 7 นายกฤษณะบุญสวรรค์รองนายกเมืองพัทยาได้เป็นประธานในการเปิดการแข่งขันกีฬามินิวอลเลย์บอลรากหญ้าสู่ความเป็นเลิศรุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีรอบคัดเลือกตัวแทนภาคตะวันออกภาคนครหลวงประจำปี 2566 ค่ะ โดยมีโรงเรียนในพื้นที่ภาคตะวันออกและภาคนครหลวงนะคะเข้าร่วมในการแข่งขันทั้งสิ้น 26 ทีม โดยการแข่งขันวอลเลย์บอลยุวชน 12 ปี จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อคัดเลือกเป็นตัวแทนจำนวน 3 ทีมนะคะของภาคตะวันออกและภาคนครหลวงไปแข่งขันในระดับประเทศที่จังหวัดสงขลาค่ะอีกทั้งยังเป็นการปลูกฝังให้นักเรียนนั้นมีนิสัยในการรักการออกกำลังกายเสริมสร้างพัฒนาทางด้านร่างกายอารมณ์จิตใจสังคมและก็สติปัญญาส่งเสริมให้มีน้ำใจเป็นนักกีฬานะคะ ทั้งนี้ในส่วนของการแข่งขันกีฬามินิวอลเลย์บอลรอบคัดเลือกตัวแทนภาคตะวันออกจะทำการแข่งขันตั้งแต่วันที่ 5 ไปจนถึงวันที่ 12 มกราคมนี้บรรยากาศการแข่งขันนะคะก็พบว่ามีโรงเรียนในพื้นที่ภาคตะวันออกและภาคนครหลวงส่งนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขันทั้งสิ้น 26 ทีมค่ะ
ทางด้านของโรงแรมเซ็นทราบายเซ็นทรามาริสรีสอร์ทนะครับก็ร่วมใจกันนะครับในการทำความดีบริจาคโลหิตเพื่อถวายเป็น พระพรนะครับแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ที่ห้องประชุมมาริส โรงแรมเซ็นทราบายเซ็นทรามาริส รีสอร์ทจอมเทียน นายชัยพันธ์ ทองสุธรรม ผู้จัดการทั่วไปภาคพื้นที่นำทีมผู้บริหารและพนักงานโรงแรมเซ็นทราบายเซ็นทรามาริส รีสอร์ทจอมเทียน ร่วมกับกองเรือฟริเกตที่ 2 นำโดยพลเรือตรีณัฐพงษ์ ปานโสพล ผู้บัญชาการกองเรือฟริเกตที่ 2 กองเรือยุทธการ จัดกิจกรรมร่วมใจทำความดีบริจาคโลหิต เพื่อถวายพระพรแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดาให้ทรงหายจาก อาการพระประชวรโดยเร็ววัน ซึ่งโลหิตที่ได้จากการบริจาคในวันนี้นะครับจะนำไปมอบให้แก่ภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 3 จังหวัดชลบุรี สภากาชาดไทย เพื่อเป็นการสำรองโลหิต ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ช่วยต่อชีวิตผู้ป่วยฉุกเฉิน ผู้ป่วยรอการผ่าตัด ผู้ป่วยเกี่ยวกับโรคเลือด และช่วยชีวิตสำหรับผู้ประสบอุบัติเหตุฉุกเฉิน สำหรับกิจกรรมในการเปิดรับบริจาคโลหิตนะครับทางผู้บริหารของโรงแรมเซ็นทราบายเซ็นทรามาริส รีสอร์ทจอมเทียน มีนโยบายนะครับในการจัดกิจกรรมบริจาคโลหิต เพื่อเพื่อนมนุษย์เป็นประจำทุกๆ 3 เดือน ยิ่งให้ยิ่งมีสุขภาพที่ดี โดยจะจัดขึ้น 4 ครั้งต่อปีครับ และก็ครั้งนี้เป็นการกลับมาจัดครั้งแรกของปี 2566 โดยยอดบริจาคเลือดก็พบว่ามีจำนวนถึง 15,200 ซีซี 38 คนจากผู้ลงทะเบียน 41 คน ทั้งหมดนี้ครับก็เป็นการรายงานข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการตามรับชมนะครับ วันนี้เราทั้งหมดของฝ่ายข่าวต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
การแพร่ระบาดของโควิด-19 ในรอบนี้ขอให้ชาวเมืองพัทยาทุกคนช่วยกันดูแลตัวเองครับ
หลีกเลี่ยงการไปในพื้นที่ที่มีความเสี่ยง
นอกจากดูแลตัวของคุณเองแล้ว อย่าลืมดูแลคนรอบข้างตัวคุณด้วย รวมไปถึงผู้คนในสังคมด้วยนะคะ
ยกการ์ดขึ้นให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้
อย่าประมาท อย่าเปิดช่องแม้เพียงเล็กน้อยให้โควิดเข้ามาหาเราได้ มาตรการที่เข้มข้นจะช่วยพาเราทุกคนผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
Sophoncabletv ขอเชิญชวนชาวพัทยา ร่วมใจ ร่วมทำ ร่วมหยุดเชื้อเพื่อชาติ เราจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน